พี่ตุ่มก็มาเป็นพี่น้องจิตอาสาช่วยงานแข่งขันในค่ายนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจริญธรรมพี่ตุ่มนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ่มเล่าให้พี่น้องฟังนะคะ ว่ามาเข้าค่ายครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วดูแลตัวเองปฏิบัติตัวเองยังไงนะคะ วันนี้ พี่ตุ่มจึงมีพลังชีวิตที่ดีอย่างที่พี่ทรงกฎบอกนะคะ เอ่อการวัดค่าของทางแพทย์วิถีธรรมก็คือ สบายเบากายมีกำลังที่สุดนะคะ ค่าชี้วัดทางการแพทย์แผนปัจจุบันอ่ะไม่ใช่ตัวชี้วัดที่ที่ ที่จะบอกว่าไงที่ถูกต้องถูกตรงตามหลักแพทย์วิถีธรรมนะคะ แต่แพทย์วิถีธรรมคือดูพลังชีวิตเป็นหลักนะคะค่ะ
กราบนมัสการพระคุณท่านทุกฐานะ และกราบคารวะหมอเขียว คุณหมอเขียว แล้วก็เจริญธรรมผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ ค่ะ ดิฉันก็เคยเป็นข้าราชการนะคะ ตอนนี้เป็นข้าราชการบำนาญแล้วค่ะ อ่า จากกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารทั่วไปนะคะ ชื่อจริงๆก็นางพิมลพรสุน สุนทรกลำนะคะ ได้ยินไหม นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ชื่อทางธรรมจากพ่อท่านว่าเหมือนทรายนะคะ ค่ะ แล้วอันนี้จากสาเหตุที่ตอนก่อนตอนทำงานนะคะ ก็ทำเกี่ยวกับฝ่ายบริหาร ก็ทำทั้งการเงินธุรการแบบอิปาถะนะคะ อยู่ฝ่ายบริหารนะคะ พอทำไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็เริ่มปีสี่เจ็ด ก็เริ่มปวดนะคะ ที่ที่ข้างขวาเนี่ย ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลพนัสนิคม เขาก็บอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ช่วงนั้นก็คุณหมอก็ให้ทั้งทานยากายภาพ ใช่ไหมช่วงปีสี่เจ็ดถึงห้า ห้า ห้าสิบเอ็ดน่ะ ก็ทานยามาตลอดแต่มันก็ไม่หาย แล้วเลยก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าคนที่เป็นตรงเนี้ยเขาก็จะได้รับการผ่า แล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มแบบว่าไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัวเพราะว่ามันก็ปวดปวดแล้วบางทีเวลาเราทำงานนะมันก็ปวดหัวด้วย มันก็ทำงานมันมันก็เหมือนกับเครียด แล้วยาที่เราได้ทานเนี่ย มันเป็นยาแก้แก้คลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ต้องกินก่อนอาหาร พอกินเข้าไปแล้วมันก็แบบว่าเหมือนกับอยากกินข้าวเรื่อย แล้วก็มันมีความรู้สึกอะน้ำหนักตัวเราอะขึ้น ใช่ไหมตอนนั้นเราก็เลยไปที่สถาบันวิทยาประสาทวิทยาว่าไปถามหมอว่ามันเป็นเป็นโรคอะไรกันแน่ หมอที่สถาบันเขาก็ให้เอ็กซเรย์เขาก็บอกว่าเป็นกระดูกที่ที่สามที่สี่อ่ะทับเส้นประสาท แล้วเขาก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วจะทำยังไง คุณหมอเขาก็เลยบอกว่าคุณก็ทานยาที่ไหนอ่ะ ก็บอกว่าที่พนัสนิคมกับชลบุรีโรงพยาบาลสองโรงพยาบาล ก็คุณก็ไม่ต้องเดินทางมาที่นี่หรอก คุณก็กินยาที่นั่นละกันใช่ไหมก็มีความรู้สึกว่ากินมันก็ไม่หาย แล้วตอนนั้นช่วงนั้นก็ฉีดยาด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแรงเขียนหนังสืออ่ะ ก็ฉีดยาด้วย คราวนี้ช่วงนั้นก็เลยคิดว่าเออไม่ทานแล้วเพราะว่าพอปีห้าหนึ่งอ่ะ มาตรวจสุขภาพเพราะว่าข้าราชการจะมีตรวจสุขภาพทุกปีใช่ไหมคะ พอตรวจสุขภาพอ่ะอันทุกอย่างอ่ะมันปกติ แต่น้ำตาลไขมันอ่ะมันเพิ่มขึ้น เราก็ เราเราเพราะว่าพอเราก็มีความรู้สึกว่าสาเหตุน่ะเราเพราะเรากินยากินยาแล้วก็เราก็มีความ ความต้องการกินข้าวข้าวแบบหิวเรื่อยอ่ะ แล้วแบบมันมันก็เหมือนกับคนกินเก่งอ่ะแล้วก็ทำงานก็เครียดด้วยใช่ไหมนะก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่กินแล้วยายาที่กระดูกทับเส้นก็มาสนใจเรื่องเบาหวานมันเริ่มขึ้นอ่ะเริ่มขึ้นขึ้นขึ้นมาแต่ยาเบาหวานนะพอพอช่วงปีที่หนึ่งปีที่สองอ่ะมันช่วงมันตรวจค่าน้ำตาลอ่ะมันร้อยยี่สิบ แค่นั้นหมอก็บอกควบคุมใช่ไหมพอมาปีที่สามมันเริ่มมันเริ่มขึ้นขึ้นสูงขึ้นอ่ะ ขึ้นสูงขึ้นหมอก็เลยบอกว่าคุณคุมไม่ได้แล้วนะคุณต้องทานยาก็เลยบอกว่าทานก็ทานคุณหมอเขาก็ให้มาพอให้มาครั้งแรกก็จะมียาเบาหวานว่ายาความดันเนาะแล้วก็ยาลดไขมันสามตัวก่อนเนาะมาแล้วก็เลยทานทานแค่แผงเดียวอะช่วงอาทิตย์เดียวมันมีความรู้สึก เหมือนเวียนหัวแล้วก็ทำงานไม่ได้อะก็เลยคิดว่าเออไม่ทานดีกว่า ลดลดอาหารออกกำลังกายแต่เวลาหมอนัดเนี่ยก็ไปก็ไปตรวจทุกครั้งมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงจนปีห้าสามอ่ะทั้งกระดูกทับเส้นแล้วก็ปวดหัวกับเบาหวานเนี่ยมันก็พันเข้ามาแล้วน้ำหนักเราก็ขึ้นก็มีความรู้สึกไม่อยากทำงานเครียดอยาก early ก็เลย early ออกมาออกมาก็มันก็ไม่เหมือนก็ไม่ได้ทำงานมันก็ว่า ยาทุกอย่างก็ไม่กินทั้งทั้งยากระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็ยาเบาหวานก็ไม่กินก็พอดีมันมีเหตุการณ์ การเมืองใช่ไหมก็ไปที่ทำเนียบก็ไปก็ไปเห็นหมอหมอเนี่ย หมอเขียวนะคะก็มีน้ำคลอโรฟิลก็เดินไปก็ไปเอามาทานแต่ก็ไม่ได้สนใจมากมาย จนแบบว่าพอพอหมดภาคประชาชนแล้วก็เลยตามพ่อท่านก็มีความคิดว่าเออไปฟังธรรมะแล้วก็ไม่ไม่ทานอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ก็เริ่มเริ่มจากตรงนั้นมาแต่ก็ยังไม่ได้สนใจเลยจนมามาสนใจเข้าค่ายวันนั้นพอดีมีเพื่อนที่พนัสน่ะเขาจัดรถมาก็เลยมากับเขามาเข้าเข้าเข้าคอร์สสุขภาพเนี่ยช่วงช่วงเดือนมีนาพอมาเข้าคอร์สก็มาฟังฟังคุณหมออธิบายเก้าข้อนะคะ ก็ก็สนใจตอนนั้นก็ฟังตั้งใจอะว่า ว่าการรักษาเนี่ยมันไม่ใช่ยามันจะหายได้ยังไงขนาดเรากินยามาตั้งนานเรายังไม่หายเลยนะเราเป็นอย่างเงี้ยก็ฟังฟังคุณหมอแล้วก็เริ่มทดลองทำกับตัวเองในช่วงที่ในคอร์สแรกแต่ว่าประสบ ผลสำเร็จไหมก็มันก็น้อยอ่ะเพราะว่าเหมือนกับตัวเองอ่ะใจกังวล ว่าเออเนี่ย ว่าเราเรากินเงี้ยมันจะหายมันก็จะคอยคิดว่าเดี๋ยวคอยชั่งน้ำหนักนะเดี๋ยวเขาจะตรวจน้ำตาลเราก็จะดูข้อที่หนึ่งมันก็โอเคเราเข้าใจที่คุณหมอพูดแล้วก็เลยคิดว่าเราไม่มีงานไม่มีภาระอะไรเดี๋ยวหมอคุณหมอเปิดคอร์สอีกเราก็ตามตามก็คอร์สที่สองคอร์สที่สามก็เริ่มเข้าใจในการปฏิบัติแล้วเริ่มเข้าใจว่าอาหารที่คุณหมอบอกว่าเป็นตัวสำคัญเลยถ้าเรากินอาหารเนี่ยเราคิดว่าเราไม่กินเนื้อสัตว์แล้วใช่ไหม มันจะไม่เกิดโรคมันก็ไม่ใช่มันก็เป็นสิ่งประกอบที่ปรุงปรุงรสด้วยใช่ไหมเราก็เลยลองกับตัวเอง ว่าการกินอาหารถ้าในช่วงถ้าเรามาอยู่ค่ายเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าพลังหรือร่างกายเราอะกำลังกำลังของเราอะมันดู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 ว่าอะไรนะ
มัน
มันได้
พลังเต็มไหมกำลังเต็มไหม
ได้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 พลังเต็มนะกับการที่เรา
เบากายสบาย
กับการที่เราได้กินอาหารที่เข้าค่ายแต่เรากลับไปบ้านเราก็ไปทำน้ำคลอโรฟิลเราก็ไปทำไปไปทำอาหารกินแต่มันก็ยังติดรสนะนะที่เราก็แบบไอ้นั่นแต่เนื้อสัตว์เนี่ยก็ไม่กินก็คือไงก็ไม่กินแล้วใช่ไหมก็ตัดตัดตัดไปแต่ในช่วงนั้นก็เพิ่งเข้าใจพอมาฟังธรรมะของของอาจารย์อาจารย์ก็บอกเหมือนเราอะเก็บกดเก็บข่มข่มข่มว่าเราไม่กินนะอันนี้อันนี้มันก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แท้พอเราเข้าคอร์สที่สามที่สี่ก็ตามอาจารย์มาตลอดพอคอร์สที่สี่แล้วก็มีอาจารย์อาจารย์เขาก็เปิดว่ามีแบบว่าเรียนเรียนจิตอาสานะเราก็สนใจแต่เราก็คิดว่าที่สนใจนะก็เพื่อเพื่อสุขภาพเราด้วยนะเพื่อติดตามออกมาว่าเราเข้าคอร์สในสุขภาพเนี่ยเราสามารถปฏิบัติได้ทุกอย่างแล้วเราก็ไม่เห็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เขาทำที่ป่วยอ่ะนะเราก็อยากมีอยากมีจิตช่วยช่วยโดยที่ไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรอ่ะเราคิดว่าเราป่วยเรามาเรามาเห็นตรงเนี้ยว่าที่คุณหมอคุณหมอทำเนี่ยเออนะไม่มีใครเขาทำนะว่าที่จะไม่ไม่เอาเงินไม่เอาเงินเลยศูนย์บาทอย่างเงี้ยแล้วก็สอนแล้วสอนคำอ่าคำสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมตอนที่เราไปวัดน่ะพระยังไม่เคยสอนเราอย่างนี้ใช่ไหมเราก็มาคิดตรงนี้ว่าเออเนี่ยคุณหมอสอนนะทั้งทั้งการดูแลร่างกายเราเนอะดูแล้วทางธรรมะก็ได้เนอะเราก็คิดว่าเออเรายังไงเราต้องดูเราต้องดูตัวดูแลตัวเราให้ได้ให้หายจากโรคที่เราเป็นอยู่นะเราจะได้บอกคนอื่นแล้วก็เราก็เริ่มรักษาของตัวเองก็กินน้ำคลอโรฟิล อ่ะอันเนี้ยหลักเราจะกินอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็น้ำฉี่เนี่ย ทานทานเลยเพราะว่าช่วงแรกอ่ะไม่ทานก็เหมือนกับทุกคนน่ะละว่าชิมแตะดูเนาะพอครั้งที่สองครั้งที่สามเพราะเราแม่นมั่นใจแล้วนี่เรากินน้ำคลอโรฟิลมากๆเราไม่ได้กินอาหารที่แบบไอ้นั่นแล้วใช่ไหมเราก็แตะดูอุ๊ยรสมันต่างกว่าอันนั้นอันนี้ไม่สนใจแล้ว กินแบบเต็มที่เลยกินแบบ ยังไงทั้งลุ่มหน้าหยอดตาเลยเนาะมันก็ได้ผลนะจากน้ำหนักอะที่มาเนี่ยกระโปรงตัวเนี้ยนะใส่แล้วนะพุงมันก็จะปิ้นออกมานะเพื่อพี่ๆบอกเออพี่ตุ่มดูดูดูผอมลงเนาะกระโปรงเนี่ย มันหลวมเลยอ่ะก็ก็ใส่แต่หน้าเพื่อนเขาว่าที่เห็นเห็นเขาบอกพี่ตุ่มโทรมไปนะบอกฉันโทรมฉันก็มีพลังนะฉันอายุห้าฉันทำอะไรฉันก็แบบว่าเต็มที่นะฉันแบบมันมันมันไม่เหมือนกับตอนที่เราอะน้ำหนักเยอะๆอะนะเออ
ตอนนี้พี่ตุ่มอายุเท่าไหร่แล้วมาน้ำหนักเท่าไหร่แล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ
ตอนเนี้ย ตอนตอนมาเนี่ยก็ห้าสิบห้าเนาะน้ำหนักเจ็ดสิบตอนเนี้ยชั่งไปชั่งมาบางทีมันก็ขึ้นขึ้นลงลงห้าสิบเจ็ดแต่ก็พยายามที่ว่าที่มันขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าคือฟังฟังคุณหมอการกินอาหารของเราอะถ้าคืนเนี้ยจะเป็นคนกินเร็วทำอะไรเร็วแต่ฟังคุณหมอที่คุณหมอบอกอ่ะถ้าทานอาหารค่อยๆตามตามตามที่คุณหมอระดับลำดับนะนะคะแล้วค่อยๆเคี้ยวค่อยเคี้ยวอ่ะจริงมากเลยค่ะจะไม่หิว เพราะเนี่ยจะพยายามคือพยายามตอนนี้รู้แล้วคือกินกินมื้อเดียวคือตอนเที่ยงตอนห้าโมงอ่ะถ้ากินตาม step ที่เราแบบค่อยๆเคี้ยวนะอยู่ได้ถึงเย็นแต่โอเคก็ทานน้ำคลอโรฟิลคือหิวแต่มันไม่หิวมากแต่ถ้าเคี้ยวเร็วๆหรือรีบๆรีบกินแล้วก็เห็นของที่เราชอบเอออันเนี้ยจะต้องกินให้ได้กินมันก็เหมือนก็หิวอีก <laughs> มันก็ มันก็เลยเพิ่มมันก็ยังแบบว่ายังพยายามก็ตามคำสอนคุณคุณหมอว่าให้พยายามตัดกิเลสของตนให้ได้เนาะ ก็พยายามก็พยายามตอนนี้ก็กำลังศึกษาแต่ก็อยากบอกทุกคนน่ะอยากให้มีกำลังใจอ่ะเพราะว่าทั้งคนที่เป็นทั้งทั้งไม่ทำงานเป็นแม่บ้านเป็นชาวบ้านเป็นมหาเศรษฐีคนรวยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนผ่านการรักษากับหมอปัจจุบันเสียเสียค่ายากินยาเหมือนกันทุกคนใช่ไหมแล้วการที่มาแต่ละคนก็บอกฉันเป็นไอ้นี่ฉันเป็นไอ้นี่ไอ้นี่อย่างนี้อย่างนี้ฟังทุกคนได้ฟังคุณหมอทุกคนว่าเนี่ยคุณหมอพูดอย่างเงี้ยก็เข้าใจทุกคนเนาะแต่จะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็เหมือนเหมือนกับเนี่ยล่ะถ้าไม่ปฏิบัติมันก็ไม่เข้าใจถ้าเราปฏิบัติในตัวเราเองอ่ะเราจะแก้ไขว่า อันเนี้ยที่คุณหมอบอกปุ๊บ พอว่ามันทำมันทำยังไม่ได้อะนะเราก็ทำไปเรื่อยๆหรือว่ามันถูกอันเนี้ยจะถูกกับน้ำฉี่อะนะดีท็อกตอนแรกจะจะใช้คลอโรฟิลอะพอใช้ไอ้น้ำคลอโรฟิลอะใช้มามากๆมันอาจจะเย็นเย็นเย็นกับตัวเราอะมันก็เป็นผื่นที่ก้นเต็มเลย เราก็มานั่งคิดเราก็ใช้แต่คลอโรฟิลเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะว่าฟังคุณหมอคุณหมอก็บอกมีการคือมันก็มีร้อนกับเย็นนะเราก็สามารถที่จะปรับได้พอพอมาร้อนเราก็เลยใช้ใช้น้ำฉี่แต่มันอันนี้จะไม่ค่อยใช้น้ำร้อนเพราะไม่ค่อยจะชอบใช้น้ำร้อนก็เลยใช้ฉี่แทน พอใช้ฉี่แทนมันก็ไอ้ที่เป็นผื่นคันๆที่ขึ้นนะนะตอนนั้นคันคันจนหน้าบวมเลยนะก็ตกใจก็เลยมาถามเพื่อพี่ๆจิตอาสาเนี่ยก็ว่าเออเนี่ยก็บอกเลยก็เลยปรับคือก็ลดน้ำคลอโรฟิลล์ก็มาใช้น้ำฉี่ก็ดีคือพอพอเราทานก็จะ ดีท็อกเนี่ยตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนทุกครั้งมันก็จะมีพลังอ่ะมีพลังที่ทำอะไรทำได้ทั้งวันเลยมันมีพลังในตัวเราอ่ะ มันได้ดีท็อกที่ใช้กับตัวเองประจำแล้ว ที่เป็นกระดูกทับเส้นก็จะเป็นปวดปวดตรงสะบักเนี่ยเนาะ โยคะอ่ะ ตามที่คุณหมอบอกตามจุดๆนะเนาะเราก็กดแล้วตรงหัวเข่าตอนมามาเนี่ยเวลาเราฟังฟังตอนสวดมนต์นะนะมันจะมีอาการที่ปวดเข่าแล้วก็ตึงอ่ะตึงอ่ะเราก็ใช้กดจุดไปด้วยเรารู้อะนะตามที่คุณหมอแล้วก็กัวซาเนี่ยก็จะพกประจำเลยกัวซาเนี่ยอยู่กับหัวแล้วก็น้ำมันเขียวอ่ะขวดหนึ่ง จะชอบใช้น้ำมันลิตรเย็นเนี่ยขวดแต่มันขวดยาวๆฮะจะชอบเพราะมันมันเย็นก็จะกัวซาแล้วมันก็จะสดชื่นอ่ะมันก็จะหาหายอ่ะตรงตรงที่นะมันก็เบาตัว อ่าก็ทาแล้วก็กัวซาของตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ยฟังก็ไปไปตามจุดคือตามที่เขาวิธีสอนว่ากัวซาทั้งตัวแต่ถ้าเราจุดนั้นตรงนั้นเรารู้แล้วนะเราก็กัวซาของเราไปอ่ะค่ะ ก็
นอกจาก ที่จะทำประจำก็คือปรับเรื่องอาหารคลอโรฟิล
จ้า
ทำดีท็อก
จ้า
กัวซา
จ้า
รับประทานฉี่อย่างอื่นมีไหมคะออกกำลังกายโยคะกดจุด
ก็แพร ก็ โยคะกดจุดแล้วก็เดินแล้วก็บางครั้งคือเวลาหน้าเนี่ยมันเริ่มแบบเริ่มเหมือนเหมือนกับมีมีความคิดว่ามีพิษร้อนในหน้าเราอะนะก็มาพอกหน้า แล้วก็บางทีก็อาบน้ำก็บางทีก็คลอโรฟิลเห็นเขาเยอะๆนะก็ก็อาบน้ำก็ผสมอาบน้ำบ้างก็แช่เท้าแช่มือแต่อันนี้มันคือว่านานๆคือถ้าถ้ามันมีคอร์สอย่างเงี้ยนะก็เข้าเข้าไปแต่ถ้ากลับไปบ้านก็ไม่ค่อยทำ <laughs> ก็ก็เนี่ยแต่แต่จะจะเน้นตรงที่ทานน้ำคลอโรฟิลแล้วก็ดีท็อกกับตัวเองแล้วก็กัวซาให้ตัวเองแล้วคนในครอบครัวก็กัวซาให้เขาพอกหน้าให้เขาแต่เขาบอกเขายังไม่กล้าดีท็อกแต่ก็ยังไม่ได้ขั้นขยอดขยันขยอเขาในบ้านนะคะ
ค่ะก็อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งผู้ปฏิบัติกรนะคะปฏิบัติกรตัวจริงที่ทำแล้วได้ผลกับตัวเองก็เผื่อแผ่ไปถึงพี่น้องที่บ้านด้วยนะคะอันนี้พี่ตุ่มมีอะไรเสริมอีกไหมคะที่จะให้กำลังใจกับพี่น้องที่นี่
ก็ ก็ถ้าแบบว่าอยากให้กำลังใจทุกคนนะคะเห็นว่าแต่ละคนน่ะเป็นโรคหลายโรคแล้วพอมาก็เห็นบางครั้งก็แบบมันก็ไม่ไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแต่ถ้าฟังคุณหมอไปแล้วมันจะได้ประโยชน์มากนะคะกับการที่เราไปนั่งกินยาเหมือนเดิมเพราะเนี่ยทานยามาแล้วก็รู้ว่ามันทำลายร่างกายเราอะแล้วมันก็เกิดโรคอื่นขึ้นกับเราอีกอะค่ะคือถ้าเราไม่ช่วยเหลือตัวเองเราคิดว่าพูดถึงเราอายุเราบอกว่าเราแก่แล้วหกสิบ ถ้าเราไม่ช่วยแล้วเราจะยอมตายเหรอคะนี่ไม่ยอมตายหรอกก็ช่วยตัวเองคิดว่าถ้าตอนนี้ห้าสิบห้าก็มีความถ้าเราทำตรงเนี้ยเราก็มีความคิดว่าเราตอนนี้สี่สิบแล้วนะเรามีพลังขึ้นเราเหมือนเหมือนอายุเราถอยถอยอะเราไม่เหมือนตอนที่แรกๆอะตอนนั้นเราห้าสิบห้าเราแก่นะจะบอกว่าเออแก่แล้วเหนื่อยตอนนี้ไม่คิดอย่างนั้นแล้วอะค่ะก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะว่ามามามาเข้ามาเข้ามาฟังคุณหมอแล้วนะคะมันก็ไม่มีที่อื่นที่จะเป็นอย่างนี้นะคะว่าไม่หมอให้เต็มที่เลยอะค่ะทุกอย่างถ้าฟังกันดีๆอะค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณพี่ตุ่มนะคะ
ค่ะ
พี่ตุ่มคงจะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะตามคุณหมอไป อย่าลืมคุณหมอบอกจะอยู่ถึงกี่ปีนะคะ
สามร้อย
สามร้อยปี
<laughs> ขออยู่
<laughs> เราพิสูจน์วันนี้พี่ตุ่มบอกห้าสิบห้าแต่ตอนนี้เหมือนคนสี่สิบใช่ไหมเออกำลังกลับมาเต็มแล้วนะคะ
สี่สิบ
ก็ต้องขอบพระคุณพี่ตุ่มนะคะสาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็พี่น้องสามารถพิสูจน์ได้ตัวเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะ อาจจะจากที่ฟังพี่น้องสองท่านนะคะ ก็จริงมาปฏิบัติที่นี่นะคะ ก็เป็นแพทย์วิถีธรรม จริงๆก็ลองปรับยาเก้าเม็ด ทีนี้อยากฝากพี่น้องก็คือ จริงเรามากินอาหารให้เป็นยาใช่ไหมคะ ทุกวันนี้วันนี้ใครพกยามาบ้างคะ มีไหมคะ พกยาแผนปัจจุบันมาจากบ้านเยอะๆเลย ลองลองดูนะคะ ว่าคุณจะลดหรือไม่ลด อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์อาจจะบอกวิธีการลดยาก็ได้นะคะ แล้วก็ น้ำฉี่นะคะ วันนี้ก็มีพี่น้องเล่าเรื่องน้ำฉี่แล้วนะคะ วิธีการใช้นะคะ ก็ใครอยากจะลองก็อาจจะเริ่มลองได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเน้นเนื้อนมไข่ที่เมื่อกี้ที่พี่ทรงกฎเล่าจริงๆนะคะ โรคภูมิแพ้อย่างอยากจะบอกแบ่งปันนะคะ เพราะจริงๆภูมิแพ้นี่อย่างตัวเองบอกหลังๆไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้เหมือนกัน แต่แต่ก่อนเราไม่เคยเป็นใช่ไหมจริงแล้วสาเหตุมันก็มาจากนี่แหละ กินเยอะๆหมอบอกให้กินเยอะๆสิ่งที่หมอบอกให้กินเยอะๆนั่นแหละจะทำให้เราเป็นภูมิแพ้หรือเปล่า อันนี้ลองสังเกตดูนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ หลักการก็คืออ่าแล้วเมื่อวานนี้นะคะ มีเรื่องดีท็อกกับกัวซาไปแล้ว ใครทำดีท็อกแล้วบ้างคะ ยกมือหน่อย มีไหมคะ อ่า ก็มีบ้างพอสมควรนะคะ ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวอาจจะแชร์ประสบการณ์ในกลุ่มนะคะ แล้วกัวซาล่ะคะทำทุกคนหรือยัง ทำยังหรือนั่งฟังคุณหมอเฉยๆนั่งฟังไปก็หลับไปคอตกหรือเปล่าต้องแบบพี่ทรงกฎนะคะเห็นไหมนั่งไปกลัวไปไม่ปล่อยให้มือว่างนะคะวันที่สี่ก็สามารถกลับมามีโลกสดใสเหมือนเดิมได้นะคะยังไงอันนี้ก็ต้องอย่างที่บอกนะคะเป็นการปรับสมดุลร้อนเย็นนะคะ ก็สังเกตอาการตัวเองนะคะเพราะคนที่จะวินิจฉัยโรคได้ดีที่สุดก็คือตัวเราอย่างที่อาจารย์บอกไปถามอาหมอถามอาจารย์บอกว่าให้วิเคราะห์ให้หน่อยบางทีแต่ละขณะก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ละคนแล้วก็ปรับเอานะคะค่อยๆลองผิดลองถูกประสบการณ์ตอนนี้ใช้เวลาที่นี่แหละผิดผิดถูกถูกก็เป็นการเรียนรู้ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้ถามพี่น้องจิตอาสาหรือพี่น้องที่เรามาร่วมกันตรงนี้ค่ะจะได้แบ่งปันกันนะคะดีกว่านั่งฟังไปเจ็ดวันแล้วไม่ทำอะไรเลยกลับบ้านมันก็ลืมแล้วอะค่ะมันจะจับต้นชนปลายไม่ถูกลองปฏิบัตินะวันนี้เลยนะคะคุณหมอบอกให้ทำอะไรทำเลยนะคะ ทำไม่ถูกทำสงสัยก็คุยกับเพื่อนข้างๆคุยกับพี่น้องจิตอาสานะคะเดี๋ยวจะได้ปฏิบัติในยาเม็ดต่อไปเลยนะคะยาเม็ดที่หกนะคะเดี๋ยวเชิญวิทยากรเลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พี่น้อง